เรานะครับ นอกจากเราจะเน้นเรื่องของเป้าหมายเกณฑ์ชี้วัดต่างๆ ในการทำงานเพื่อตอบสนองนโยบายขององค์กร แต่ส่วนหนึ่งที่จะเป็นพื้นฐานในการที่จะทำให้ผลงานเราออกมาดีได้ ก็คือเรื่องของกิจกรรม Happy Workplace ซึ่งกิจกรรม Happy Workplace นั้นเราใช้หลักของสสวท ก็คือสุขสภาวะ 8 ประการ นะครับ คือความสุขทางด้านจิตใจนะครับ คือทำยังไงนะครับให้ผู้บริหารเพื่อนพนักงานของเรานะครับมีความศรัทธาใน มีศีลธรรมนะครับในการดำเนินการชีวิตนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเองนะครับมีการเป็นคนดีคิดดีพูดดีนะครับในการทำงานร่วมกันและการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ และอีกวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการนะครับถวายเป็นพระราชกุศลนะครับกับ สมเด็จพระนางเจ้านะครับพระพันปีหลวงนะครับที่ 12 สิงหา 2565 ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้กับวันพรุ่งนี้ 2 วันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่พวกเราได้เข้ามาถือศีล8ภาวนานะครับขอให้พวกเรามีความตั้งใจนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ขอให้เรื่องของการสื่อสารโทรศัพท์ต่างๆ ก็งดเว้นได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ขอให้อยู่ในกรอบวิธีปฏิบัติของทางวัดอย่างเข้มงวดนะครับ แบบนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ขออนุญาตเปิดกิจกรรมโครงการถือศีล8นะครับ แล้วก็วิปัสสนานะครับ ขอบคุณมากครับ
เพราะว่าที่นี่เราเน้นกันที่เรื่องของการนำไปทำต่อที่บ้าน ไอ้2 วันนี้ไม่ได้อะไรหรอก ได้ปวดขาปวดหลังปวดเอวแค่นั้นแหละ <laughs> ได้หลับหลับตื่นตื่น <laughs> นะ2 วันจะไปได้อะไร นะถ้าจะให้ได้จริงๆคือทำสัก3 เดือน ไม่ใช่2 วันนะ เราจะพยายามให้ข้อมูลทั้งหมดเท่าที่จะทำได้นะ โดยเฉพาะไอ้ตัวที่เป็นหลักจริงๆ แล้วก็ที่เหลือโยมเอาไปฝึกต่อที่บ้าน นะ ทำให้มันต่อเนื่องไป นะถ้าทำต่อเนื่องได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นประโยชน์เอง นะอาตมามองว่าเรื่องของคุณภาพจิตนี่สำคัญนะ โดยที่ไม่ต้องยกเอาเรื่องของศาสนามาเกี่ยวเลยก็ได้นะ ตัดคำว่าศาสนาออกเลยก็ได้การเจริญภาวนาตอนนี้อาตมามองว่าเป็นสากลไปหมดแล้ว ฝรั่งเอาไปทำวิจัยกันมาเรื่องเป็นราวเยอะแยะนะโดยที่ไม่มี คำว่าพุทธศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องเลยแล้วก็เอาการเจริญภาวนาของทุกสายตอนนี้นะเท่าที่เห็นเนี่ยนะที่ตามงานอ่านงานวิจัยตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นของฮินดูของพุทธของอิสลาม นะโดยเฉพาะนิกายโซฟีเนี่ยนะ ที่เข้าไปทำวิจัยกันแล้วอาตมามองว่าน่าสนใจ นะทีนี้พอเราตัดเรื่องของศาสนาออกไปเนี่ยไอ้การแบ่งแยกว่า ศาสนากูศาสนามึงศาสนานั้นผิดศาสนานี้ถูกอะไรมันถูกตัดออกไปด้วยมันเอาเรื่องของตัวเลขล้วนๆเลยว่าเวลาวัดคลื่นสมองมาเป็นยังไงสแกนสมองแล้วเป็นยังไงเวลา ตรวจถึง สุขภาพร่างกายในส่วนอื่นแล้วเป็นยังไงเวลาหลังจากที่ภาวนาแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันมีแต่ประโยชน์ล้วนๆมันไม่มีโทษอะไรอยู่ตรงไหนเลย นะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ นี่ท่านทั้งหลายเนี่ยแม้จะมีเวลาแค่2 วันนะถ้าเราไปศึกษาต่อนะอาตมาชอบใช้คำว่าขอให้เป็นนักวิจัยด้วยกัน อย่ารอให้ฝรั่งวิจัย เราเองนั่นแหละควรจะเป็นนักธรรมวิจัย คือเอากายใจนี่แหละเป็นเครื่องมือในการวิจัยอาจจะไม่ต้องไปใช้เครื่องสแกนสมองอะไรซึ่งค่าใช้จ่ายสูงเนี่ยนะ เอาตัวเราเองนะวิจัยฝึกไปสักเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนแล้วมันจะค่อยๆสังเกตเห็นเองว่าชีวิตมันเบากว่าเดิม นะไอ้ที่มันทุกข์เครียดเรื่องโน้นเรื่องนี้มันคลายลงไปเยอะกว่าเดิมมันปลอดโปร่งโล่งเบากว่าเดิมไปเยอะ นะทีนี้พอใจมีความสุขคุณภาพจิตดีขึ้นแล้วเนี่ยอย่างอื่นมันตามมาเองอาตมามองงั้นนะ ต่อให้คุณเก่งอัจฉริยะมาจากไหนถ้าคุณเครียดคุณทุกข์นี่อาตมามองว่าผลสัมฤทธิ์ของการทำงานไม่มีทางที่จะออกมาดีได้เลย นะ แต่ถ้าเกิดว่าใจเราเป็นอิสระปลอดโปร่งอยู่ภายในเนี่ย เวลาจะทำอะไรเนี่ยมันจะทำด้วยเหตุด้วยผลมันจะไม่ทำด้วยอารมณ์เพราะว่าเวลาเรามาฝึกจิตเนี่ย นะเราจะเป็นนักสังเกตการณ์นักสังเกตการณ์เนี่ยมันจะเห็นอะไรมันจะเห็นเหตุและผล อะไรคือเหตุอะไรคือผลไม่ใช่เหตุผลตามความคิดของเรานะเหตุผลทางธรรม เหตุผลทางธรรมชาติ ที่มันแสดงตัวออกมาอยู่แล้วอะนะถ้าเอาเหตุผลของเราเองเขาเรียกอีโก้นะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็มีเหตุผลทั้งนั้นนะแต่ว่าเหตุผลอาจจะไม่ตรงกัน แล้วก็มาทะเลาะกันถึงเรื่องความคิดความเห็นของตัวเองนี่แหละ ทั้งโลกก็เป็นอย่างนี้นะทะเลาะกันเรื่องความเห็นอย่างหนึ่งความเห็นที่มันไม่ตรงกันนะ ทะเลาะกันเรื่องของการเมืองอย่างหนึ่งนะการเมืองศาสนานี่เป็นเรื่องเหตุผลทั้งนั้นแหละ นะ เป็นเรื่องของความคิดความเห็นทั้งนั้นแต่อีกเรื่องนึงที่ทะเลาะกันอยู่ทั้งโลกตอนนี้คือเรื่องของผลประโยชน์ นะอันนี้ในระดับโลกนะไม่ได้พูดถึงแค่ คนต่อคนนะในระดับโลกก็เป็นอย่างนี้กันทั้งโลกในผู้เจ้าตรัสมาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วว่าคนเราทะเลาะกันอยู่แค่2เรื่อง คือเรื่องของตัณหาและเรื่องของทิฏฐิตัณหาคือเรื่องของผลประโยชน์ทิฏฐิคือเรื่องของความเห็นแค่นั้นเอง นะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเห็นเหตุและผลทางธรรมหรือเหตุผลตามธรรมชาติแล้วเนี่ยไอ้เรื่องที่จะมาถกเถียงกันเรื่องพวกนี้มันหมดเลย มันเห็นเลยว่า ให้เราคิดดีขนาดไหนเก่งอัจฉริยะมาจากไหนมันจะไม่เป็นไปตามที่เราเห็นหรอก มันจะเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ตามเหตุปัจจัย บริบทรอบด้านที่มันจะมีเกิดขึ้นนะนั่นคือเหตุและผลที่มันเป็นอยู่จริงๆทีนี้ถ้าเราไปเห็นเหตุผลที่แท้จริงแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะค่อยวางเหตุผล ตามทิฏฐิของตัวเองออกไปตัดออกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ทีนี้มันจะเข้าใจชัดว่าควรจะดำเนินชีวิตยังไงให้ มันกลมกลืนกับธรรมชาติไม่ใช่ไปขัดแย้งกับธรรมชาติ อย่างนั้นเอง นะขัดแย้งเมื่อไหร่ทุกเมื่อนั้นทันทีแค่นั้นแหละ นะนั่นคือเรื่องของการภาวนาเพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกค่อยๆทำไป นะ2 วันนี้แค่มาทำความเข้าใจก่อนในเบื้องต้นนะปรับสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นก่อนอาตมาต้องการอย่างนั้นนะ ปรับสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้น สัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องนะหรือความเข้าใจที่ถูกต้องนะ right view right understanding เนี่ยนะทำความเข้าใจอย่างถูกต้องได้เมื่อไหร่ต่อไปการภาวนา มันจะกลมกลืนกับชีวิตเรามันไม่จำเป็นต้องมาอยู่วัดแบบนี้ หรือไม่จำเป็นต้องไปเข้าคอร์สที่ไหนเลยการภาวนาเนี่ยนะ ขอให้มีกายมีใจก็แปลว่าเรามีเครื่องมือสำหรับการภาวนาไปทุกที่ นะไปที่ไหนก็หิ้วเครื่องมือของการภาวนาไปด้วยอยู่แล้วตลอดเวลาอยู่แล้ว นะถ้าเราเข้าใจมันก็จะง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นลองค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไปเพราะว่าที่เนี่ยเวลาเราจัดเราทำงานกันอยู่ตอนนี้คือทำงานออนไลน์เนี่ยเป็นหลักเลย นะอบรมในวัดนี่ นะส่วนมากโยมไม่มีเวลามาอยู่วัดแค่ 2-3 วันแค่นั้นแหละซึ่งน้อยมาก ไอ้ที่จะให้เห็นผลจริงยากมาก แต่นี้พอเราทำงานออนไลน์เงี้ยถ่ายทอดสดเนี่ยอบรมโยมพูดให้โยมฟังไปด้วยโยมทั้งโลก ก็จะตามฟังไปด้วยอย่างนี้นะแล้วเราก็ยังเอาไปลงใน YouTube ลงไปใน TikTok ลงไปในอะไรซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ คนเข้ามาดูกันมากนะเมื่อเช้านี้เห็นเข้าไปดูมีอยู่คลิปหนึ่งคนเข้ามาดู 6,000 กว่าคน ของวัดเนี่ยนะ เลยว่ามันทำงานได้กว้างขึ้น ทีนี้หลายคนไม่เคยมาหาอาตมาที่วัดเลย ไม่เคยเจอตัวจริงๆเลยด้วยซ้ำไปแต่ว่าฟังจากคลิปที่เราทำกันอยู่ตั้งหลายปีแล้วตอนนี้ 2-3 พัน คลิปไปแล้วเนี่ยใน YouTube เนี่ยนะ ฟังจากคลิปแล้วก็ลงมือฝึก ผ่านมาปี2ปี ส่งข้อความมารายงานผลให้ฟังว่าเนี่ยปฏิบัติตามที่ท่านแนะนำแล้วมันเข้าใจแล้วมันรู้สึกว่า มันไม่สับสนเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้จะไปหาครูบาอาจารย์ก็เป็นเรื่องยากก็จะมีเวลาไปหาหลวงพ่อหลวงปู่ที่ไหนได้เนี่ยนะ เดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องง่ายแล้วพอธรรมะเข้าไปอยู่ในทุกซอกทุกมุม ขอให้มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถศึกษาธรรมะได้แล้วอย่างนี้เป็นต้น มันโยมก็ไปฝึกต่อ นะเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อหน่วยงานของเราต่อองค์กรของเรา นะซึ่งมันก็แน่นอนนะมันขยายไปถึงต่อประชาชนต่อประเทศชาติด้วยอย่างนั้นเป็นต้น นะเอาละเดี๋ยวเรา กราบพระรับศีลก่อนเนาะสมาทานพระกรรมฐานก่อน นะ
คำสมาทานพระกรรมฐาน ในกรอบนั้นนะคะ ตัวหนังสือดำทึบแล้วแปลด้วยว่าพร้อมกัน อิมาหังภควา อัตตะคารัง ตุมหากัง ปริจจคามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ขอ ถวายชีวิตต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อิมาหังอาจารยะ อัตตะคารัง ตุมหากัง ปริจจคามิ ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายตัวต่อพระอาจารย์ เพื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นิพพานัสสเม ภันเต สัจฉิกรณัตถายะ กัมมัฏฐานังเทหิ ข้าแต่ท่านอาจารย์ผู้เจริญ ขอท่านโปรดให้กรรมฐานแก่ข้าพเจ้า เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพานต่อไป อิมายะ ธัมมานุธัมมปฏิปัตติยา รัตนตยังปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนี้ ด้วยสัจจวาจาที่กล่าวอ้างมานี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้มีปัญญาประจักษ์แจ้งในอริยสัจ ได้สัมผัสวิปัสสนาญาณ ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ในฉับพลันทันทีด้วยเถิด กราบพร้อมกัน3 ครั้งค่ะ กราบ กราบ
นั่งให้สบายก่อน ดู นั่งขัดสมาธิได้เลยนะถ้า นั่งพับเพียบแล้วไม่สะดวกเนี่ยนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเรียบร้อยมาก เอาให้มันสบายเพราะว่าเวลาเรามาฝึกกันอย่างเงี้ย ให้อยู่ในอิริยาบถที่เรารู้สึกผ่อนคลายที่สุดนะ แล้วก็ฝึกกันยังไงเวลาฝึกเจริญภาวนาหรือฝึกกรรมฐานหรือฝึกเจริญสติ meditation อะไรแล้วแต่จะเรียกนะ อาตมาจะแนะนำง่ายๆก็คือ เดินเล่นๆแต่มีสติรู้ตัวอยู่เราจะรู้สึกสบายที่สุด นะเดินให้มันสบายอ่ะให้รู้สึกผ่อนคลาย เหมือนเรามาเดินชมนกชมไม้ นะ ตาโฟกัสณจุดใดจุดหนึ่ง สติรู้อยู่กับตัวเองที่มันเคลื่อนอยู่ทั้งตัวไม่จำเป็นเฉพาะจะต้องไปดูเฉพาะฝ่าเท้าหรอกนะ รู้ทั้งตัวที่มันเคลื่อนอยู่แล้วเราจะรู้สึกเป็นธรรมชาติมากกว่าสบายๆ นะวิธีการเดินจงกรมนะ แล้วเวลานั่งนั่งสมาธินั่งท่าไหน ท่าไหนก็ได้นั่งเล่นๆแต่ให้รู้สึกตัว แค่นั้นเอง นะบางคนชอบนั่งเอาขาทับกันขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายแต่บางคนนั่งไม่ได้เลยอาตมาก็นั่งไม่ได้ท่านี้นั่งแล้วมัน ปวดเกร็งที่หลังปวดเกร็งที่ต้นคอ มันก็จะมือวางไว้บนเข่า หรือบางคนอาจจะห้อยไว้ข้างหน้าหรือบางคนก็หงายมือขึ้นถ้าคนขี้ร้อนหงายมือขึ้น นะมันก็จะทำให้รู้สึกร่างกายมันเย็นลงนี่เป็นต้น นะ เพราะนั่งท่าไหนก็ได้ให้รู้สึกว่านั่งแล้วสบาย ถ้านั่งกับพื้นไม่ได้ นั่งเก้าอี้ แต่เบาะรองก้นแล้วรู้สึกไม่พอดีเอาออก ลองชั้นเดียวไม่พอดีเอาสองชั้น <laughs> อะไรเงี้ยลองไปหาจุดที่มันพอดีกับสรีระของตัวเองให้ได้ก่อนนะ เพราะถ้านั่งถ้าเดินไม่สำคัญสำคัญคืออะไร ขณะนั้นมีอาตาปีสัมปชาโนสติมา อาตาปีคือความเพียรเผากิเลสความเพียรเผากิเลสคือความเพียรชนิดไหน ความเพียรชนิดขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำนั่งหลับๆตื่นๆกูก็จะดูมันอยู่นี่แหละไม่หนีอย่างเงี้ยนะจะฟุ้งซ่านขนาดไหนก็รู้มันอยู่นี่แหละดูมันอยู่นี่แหละอะไรเงี้ยไม่หนี ให้พอง่วงเลิกดีกว่าไปนอนดีกว่าพอฟุ้งเลิกดีกว่าไปหาเดิน เล่นที่อื่นดีกว่าถ้าอย่างนี้จะไม่ได้อะไรเลย นะเพราะฉะนั้น ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำแค่นั้นเองวิธีการง่ายๆนะอาตาปีสองคือสัมปชาโน มีความรู้ตัวทั่วพร้อม นะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้มันทั้งตัวพูดง่ายๆสัมปชัญญะหรือสัมปชาโนคือตัวปัญญานะ เป็นตัวปัญญาเบื้องต้นรู้ตัว นะแล้วอันต่อมาคือสติคือระลึกได้ อะไรเกิดขึ้นรู้อย่างเช่นนั่งสมาธิอยู่ความคิดโผล่ขึ้นมาให้รู้ตัว นะให้รู้ตัวแล้วระลึกรู้เดี๋ยวนั้นอ๋อตอนนี้กำลังคิดนะกำลังเบื่อกำลังหงุดหงิดกำลังรำคาญกำลังง่วงกำลังฟุ้งอะไรเงี้ยตอนนี้กำลังปวดอยู่ก็ให้รู้สึกตัว นะ ให้รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ปวดรู้ว่ามันกำลังปวดอยู่ รู้ตามอาการที่ปรากฏเดี๋ยวนั้นเลยต่อหน้าต่อตาขณะนั้นไม่ไปขัดแย้งกับมัน นะ อย่าไปกลัวมันไม่ใช่พอปวดขยับพอปวดหน่อยก็ขยับพอปวดหน่อยก็ขยับก็ขยับอยู่ทั้งชาตินะทีเนี้ยนะไม่ได้อะไรเลย นะปวดก็ดูว่ามันปวดความปวดเป็นอารมณ์ของการภาวนาอย่างหนึ่ง นะ มันก็ไม่ได้ปวดอยู่ตลอดเวลาเราปวดได้เดี๋ยวมันก็หายแค่นั้นเอง นะบางครั้งนั่งก็ไม่ปวดเลยไม่ปวดก็รู้ว่ามันไม่ปวดแค่นั้นเอง รู้ตามอาการที่กำลังปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นแค่นั้นเองทำหน้าที่แค่นี้นะเวลาภาวนาหรือเวลาอื่นๆก็ตาม สมมติโยมเอาอุปนิสัยแบบนี้ไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้มันจะสบายขึ้นกว่าเดิมอย่างเช่นปวดหัว ก็รู้ว่าปวดหัว นะไม่กินยาเดี๋ยวมันก็หายนะปวดได้เดี๋ยวมันก็หายได้อะไรเงี้ยไม่ต้องกระวนกระวายวุ่นวายอะไรไปกับมันนะ ปวดหัวปวดท้องหงุดหงิดรำคาญอะไรเงี้ยรู้เข้าไปตรงๆพอรู้เข้าไปตรงๆเนี่ยอาการที่เหล่านี้ที่ถูกรู้ทันเนี่ยมันจะค่อยๆคลายไปเอง แล้วบางอย่างมันเป็นโรคอุปทานโยมเชื่อไหมเมื่อวานนี้มีโยมรายงานให้มาเป็นไมเกรนมันต้องหลายปีถ้าทำงานเครียดจะต้องไมเกรนขึ้นละ ปวดจะเป็นวันต้องวิ่งหายากินวุ่นวายหมดมันก็จะสร้างอุปทานให้มันในใจว่าถ้าปวดต้องกินยา ถ้าปวดต้องกินยา นะตอนนี้พอโยมท่านเนี่ยฝึกมานานแล้วเมื่อวานก่อนทำงานเยอะมากกว่าจะได้หลับได้นอนเที่ยงคืนตีหนึ่งนะ เหนื่อยเขาคิดในใจว่าพรุ่งนี้ฉันแย่แน่ไมเกรนขึ้นแน่ขึ้นจริงๆถ้าขึ้นทำไงนั่งสมาธิดูมันครึ่งชั่วโมงหายเงียบไปเลย ถึงได้รู้ว่าเอ้ย ที่จริงแล้วเราไปอุปทานกับมันเองว่าจะต้องปวดปางตายจะต้องวิ่งหายากินจะต้องปวดหัวอยู่ทั้งวันอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนั้นทุกครั้งไป นะอันนี้ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่างั้นก็ไม่ต้องรักษาสิ อันไหนรักษาได้ก็รักษาแค่นั้นเองแต่โรคกรรมทั้งหลายอย่างไมเกรนเนี่ยเป็นกันทั้งชาติ นะหรือโรคอื่นๆไอ้ที่มันเป็นกินยาก็ได้แค่บรรเทาแล้วก็มาอีกกินยาแล้วก็ได้แค่บรรเทาแล้วก็มาอีกนี่ก็เรียกโรคกรรม นะโรคกรรมทำยังไงก็เลิกกินให้มันซะกินได้ก็ไม่หายก็เลิกกินดูมันเฉยๆนี่แหละ ดูซิว่าใจเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยลองหาวิธีลองใช้วิธีการอย่างนี้ดูบ้าง นะแล้วเราจะรู้เองว่าบางเรื่องบางอย่างเป็นแค่จิตมันปรุงแต่งขึ้นมาแค่นั้นเอง นะเพราะหน้าที่ของโยมใช้เครื่องมือ3อย่างนี้ อาตาปีสัมปชาโนสติมานะเรียกง่ายๆว่าขยันรู้สึกตัวแค่นั้นเองนะขยันรู้สึกตัว แล้วรู้ตามที่มันเป็นจริงๆนะ เห็นกายเคลื่อนรู้ว่าอาการของกายที่กำลังเคลื่อนอยู่ อย่างที่มันเป็น อย่างที่มันเป็นกับอย่างที่เราคิดคนละเรื่องนะ อย่างที่เราอยากให้เป็นเป็นยังไง เรากำลังเดินเรากำลังนั่งนี่อย่างที่เราอยากให้เป็นแต่ที่อย่างที่มันเป็น ไม่มีเรากำลังเดินไม่มีเรากำลังนั่งมีแต่กายที่เคลื่อนอยู่ตั้งตรงอยู่ มีเพียงอาการของกายที่เคลื่อนไหวอยู่ตั้งตรงอยู่ พูดอย่างนี้งงไหม ลองไปแยกให้ออกนะ ไอ้คำนี้ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญนะถ้าโยมจับตรงนี้ถูกนะการภาวนาจะง่ายมาก นะมันจะเห็นอะไรได้อย่างรวดเร็วเลยปัญญาจะทำงานได้อย่างดีเลย รู้ว่ากายก็เป็นเพียงกายไม่ใช่กู รู้ว่าใจก็เป็นเพียงใจไม่ใช่กูที่ไหนเนี่ยไปดูให้ออกนะอย่างเช่นพอมีความคิดเกิดรู้ว่ากำลังคิด แต่ถ้ากูคิดเมื่อไหร่ยาวเลยทีนี้ ปรุงแต่งเรื่อยไป นะถ้าเบื่อ ถ้ารู้อาการเบื่อนั้นเบื่ออยู่ตรงไหนก็รู้ไปตรงนั้นอะตรงๆนะอันนี้เขาเรียกว่ารู้อย่างที่มันกำลังเป็น แต่ถ้ารู้สึกว่ากูเบื่อทีนี้มันจะเริ่มหาเหตุผลแล้วทำไมเบื่อเบื่อเพราะอะไรโน่นนี่นั่น อยู่จมไปกับความคิดเลยยาวเลยทีนี้ เบรกไม่อยู่แล้วทีนี้ นะ ลมหายใจเข้าหายใจออกหัดรู้เบื้องต้นนี้คือที่นี่สอนให้ใช้อานาปานสติเพราะว่าเป็นกรรมฐานที่สบายที่สุดแล้ว พุทธเจ้าใช้คำว่าตาก็ไม่เมื่อย กายก็ไม่เหนื่อย นะไม่เหมือนกรรมฐานอย่างอื่นอย่างเช่นพวกกสิณต้องไปนั่งเพ่งจนปวดลูกตาอย่างเงี้ยนะ แต่อานาปานสติคือลมหายใจเข้าออกมีอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาเครื่องมืออะไรที่ไหนอื่นเลย มันก็ยังถึงรู้ไม่รู้มันก็หายใจเข้าหายใจออกอยู่โดยอัตโนมัติอยู่แล้วเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเอาลมหายใจเข้าออกเป็นเครื่องมือในการฝึกจิต นะใหม่ๆอาจจะฟุ้งซ่านรู้อยู่กับลม 2-3 ปื๊ดไปแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ช่างมัน ไม่เป็นไร นะ คิดรู้ว่าคิดกลับมาอยู่กับลมใหม่ นะ 2-3 ปื๊ดมันไปอีกแล้วเนี่ยไม่เป็นไร <laughs> คิดก็รู้ว่าคิดแล้วกลับมาอยู่กับลมใหม่ ทำอย่างเงี้ย เหมือนเด็กตั้งไข่ใหม่ๆเป็นอย่างนั้นนะเดินไป 2-3 ก้าวล้มเดินไป 2-3 ก้าวล้มไม่เป็นไร นะเดี๋ยวมันจะค่อยยืนได้นานขึ้นเดินได้หลายก้าวมากขึ้นเองค่อยๆไปอย่าใจร้อนนะ มีเวลาแค่2 วันอย่ารีบ นะถ้าใครไม่มีพื้นฐานในการฝึกมาเลยเนี่ยนะ อยู่ๆจะให้มันสงบเป็นไปได้ยากนะก็ค่อยๆฝึกทักษะ นะค่อยๆฝึกทักษะไปเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวช่วงบ่ายโมงจะลงมาบรรยายยาวเลยนะ จะพูดถึงเรื่องของสติปัฏฐาน4ทั้งหมดทั้งชาติภาคบ่ายและภาคค่ำเอาให้จบวันนี้ นะใส่วิชาการไปทั้งหมดจะได้เข้าใจว่าสติปัฏฐาน4ที่เราได้ยินมาเยอะแยะเนี่ย สำนักโน้นก็บอกอย่างนู้นสำนักนี้ก็บอกงี้ผู้เจ้าว่ายังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันช่วงภาคบ่ายจะได้เข้าใจเนื้อหาวิชาการทั้งหมด เรียนรู้พระสูตรนี้พระสูตรเดียวพอละที่จะภาวนาไปได้ตลอดทั้งชาติ ไปอีกกี่ร้อยสำนักก็สอนไม่พ้นเรื่องของสติปัฏฐานนี่หรอกนะจะได้เข้าใจเนาะ นะเอาละเดี๋ยวจะให้วิทยากรทำหน้าที่ต่อนะ โยมก็ฝึกฝนตัวเองต่อไปเนาะขออนุโมทนาด้วยนะฮะ